เอาละครับตอนนี้แมนอยู่ที่ค่ายคงสิทธานะครับของแมทธิวดีนะฮะลาดพร้าว71นะฮะวันนี้ผมมาดูงานข้างในนะฮะว่าเป็นไงอลังการมากๆเลย แต่เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่ตอนนี้เนี่ยขอไปเตะกับนักมวยมืออาชีพก่อนนะครับเดี๋ยวดูซิว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ
อุ๊ยตาย ไม่เป็นมวยแบบเนี้ยคงต้องวานให้เจ้าของค่ายลูกครึ่งแต่หัวใจไทย100%เขาแนะนำให้ฟังแล้วล่ะค่ะ
ตอนนี้อยู่กับหนุ่มหล่อพี่ชายผมนะครับพี่แมทธิวสวัสดีครับผมพี่แมทธิวฮะรู้กันอยู่แล้วเรื่องมวยเดี๋ยวนี้พี่แมทธิวเริ่มเข้าไปเยอะมากไม่ว่าจะเป็นการเป็นพิธีกรกรรมการไทยไฟท์แล้วมาเปิดค่ายมวยได้ไงพี่แมทธิว
ก็จริงๆจะบ้ามานานแล้วแหละบ้ามาเกือบ10 ปีแล้วคือเป็นกีฬาที่ชอบ เพราะว่ามันเป็นศิลปะ แล้วก็เป็นกีฬาไปในตัวด้วย คืออยากให้คนไทยกลับมานิยมอีกครั้งหนึ่งก็จะมีเรื่องของการสอนศิลปะมวยไทย มวยสากลนะมวยโบราณ
มีหน้าล่ะ สาวลีเดียชีถึงได้ถนัดเรื่องหมัดเรื่องมวยแบบนี้
อ้าวมายืนอยู่ที่ค่ายนี้ได้ยังไงเนี่ย
ไม่ได้วันนี้เราต้องขึ้นต่อยด้วยนะคะเตะต่อยเตะต่อย
ตัวเองเรียนด้วยไหมคะ
ก็เรียนด้วยค่ะ ก็มีแบบเตะต่อยอะไรอย่างนี้ ก็เขาก็มีเป็นแบบ session ละชั่วโมงครึ่ง
ครับผม
ทุกชั่วโมงครึ่งเนี่ยก็จะมีทั้งหมดแบบมี warm up มีต่อย แล้วก็มีแบบ cool down อะไรเงี้ยก็ครบทุกสิ่งอย่างเราก็ต้องมา เพราะไม่งั้นเราก็รู้สึกว่าเราเพลค่ะก็รู้สึกว่าเราเพลค่ะ
ได้ทีช่วยขายของซะงั้น ถ้าอย่างนั้นไปชมการต่อยจริงไม่อิง stunt girl ของชีกันดีกว่าค่ะ โอ้แม่เจ้า ตัวเล็กแต่แรงดี แถมเตะไม่เลี้ยง เพราะได้โค้ชดีดีกรีเจ้าของค่ายมวยมาคอยนวดคอยถูให้นี่เอง ไม่ชนะไม่รู้จะว่าเยี่ยงไรแล้ว มายา แล้วเหล่าบรรดาแขกเหรื่อที่มาร่วมงานล่ะคะ ถนัดไหมอะเรื่องหมัดหมัดมวยมวย
ผู้ชายคนนี้เป็นวีรบุรุษที่เขาเรียกว่าบ้าพลังบ้าพลังระดับประเทศเลย
ผมอยากดึงข้อมาก
อ๋อ นี่ไงดึงข้อไม่ต้องเป็นลำบากงั้นนี่ก็ได้ครับ นี่ฮะดึงข้อครับผม
โอ้ดึงข้อโอ้ดึงข้อโอ้สุดยอดเลยจับข้อแล้วดึง
เคยเรียนไหมมวยไทยอยากรู้
มวยไทยไม่เคยเรียนแต่ว่าเคยไปลองต่อย เจ็บเหนื่อย
ใช่ไหม
ผมจะได้รู้ว่าคนที่เป็นนักมวยจริงต้องอดทนแข็งแกร่ง
นี่ใครฮะ
คุณเฟิร์สฟอร์มูล่าครับเขาเราถามว่ามวยไทยเป็นยังไง คุณรู้สึกยังไงกับมวยไทยครับ
ช่วงนี้กำลัง fever ครับ fever ที่มันเป็นตัวมีฟัน
นั่นบีเฟอร์
โอเค
บีเวอร์คุณจะมาตลกแกแล้ว คุณจะมาตลกแกแล้ว คุณจำได้คุณเป็นตัวไก่ๆนะคุณรายการคุณเหมือนไก่ทอดเดชานะ
คุยไปคุยมาถ้าไม่ได้ความไปดูลีลาและท่าทางการชกต่อยของหนุ่มเฟิร์สถ้าจะ work กว่า
ไปอยู่กับอีกหนึ่งหนุ่มหล่อน้องชายอีกหนึ่งท่านนะครับ คุณเฟิร์สฟอร่าสวัสดีครับ เข้ามาอยู่ค่ายมวยอย่างนี้แสดงว่าต้องเรียนมวยไทยด้วย
มวยไทยนี่นะครับการเรียนนี่เราไม่ได้เอาไปเกเรใครอะคือเอาไว้เป็นวิชาป้องกันตัวคือเอาไว้เราบอกว่าจนจนจริง ๆ จนมุมจริง ๆ นักแสดงก็คือจริง ๆ แล้วอย่างที่พี่เขาบอกคือจำเป็นต้องเรียนนะครับ เพราะว่า acting คืออย่างน้อยให้แบบท่าทางการออกให้มันถูกต้องก็โอเคครับเปิดเท้าแล้วตั้งการ์ดนะครับเท้าจิกไปหน้าเวลายับเนี่ยครับยับก็คือเราต้องไป
อันนี้นี่โชว์เตะกระสอบทรายพี่ดูทีหนึ่ง
โอเค โอเค พอไหว แต่ไม่รู้จะสู้หนุ่มอองตวนเขาได้ไหมเนาะ
ตอนนี้อยู่กับอองตวนนะครับผมขวัญใจสาวไทยนะฮะหนุ่มคนนี้เนี่ยอยู่ในไทยไฟท์นะตอนนี้ได้ตำแหน่งอะไรบ้างครับตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็ได้แชมป์โลกมาประมาณ 3-4 เส้นแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็ชกมวยให้กับไทยไฟท์อยู่
แล้วตอนนี้ยังไม่พอเดินแบบด้วยนะครับ เห็นตอนนั้นพี่เห็นในช่อง3นะ
คือตอนนี้เราก็อยู่กับมวยก็ทำหน้าที่ตรงนี้ไปก่อนอะไรเงี้ยส่วนงานเสริมเข้ามาก็ถือว่าเป็นประสบการณ์
ถ้าไม่ตายของอองตวนเวลาใช้น็อกคู่ต่อสู้
ที่จริงก็เป็นมวยฝีมือนะฮะครบเครื่องคือมันต้องดูจังหวะต้องดูอาวุธของคู่ต่อสู้อะไรเงี้ยมันอยู่ที่จังหวะมากกว่า
แล้วเวลาน็อกสาวๆนี่ใช้อะไรน็อก
น็อกสาวๆนี่น็อกยังไงครับพี่น็อกยังไงครับพี่
แหมทำเป็นถ่อมตัว อย่างเงี้ยคงไม่ต้องใช้หมัด แค่โปรยยิ้มหวานๆให้สาวๆ แค่เนี้ยก็น็อกสำเร็จ มายา ขอพักยกมามอบตำแหน่งดาวเด่นของงานกันดีกว่า ก็จะใครซะอีกล่ะคะ ถ้าไม่ใช่สาวลิเดียขวัญใจเจ้าของค่ายมวย ที่นางอะถนัดทั้งเตะทั้งต่อยปล่อยหมัด แรงดีไม่มีตก เตะซะจนใครๆต้องตะลึงแบบเนี้ย เชิญรับตำแหน่งนี้ไปเลยค่ะ ลมหนาวมาเมื่อไร ใจฉันคงไม่เหงา แหมอยากรู้จริงว่าหน้าหนาวที่กำลังจะมาถึงเนี่ยเหล่าบรรดาคนดังเขาจะหาอะไรมาคลายหนาวกันดี
ถ้าอยากคลายหนาวก็คงจะเป็นการกอดนะครับ การกอดนะครับ เพราะว่าการกอดก็ถือว่าเป็นการถ่ายทอดความอบอุ่นจากคนหนึ่งสู่คนหนึ่งได้ แล้วก็เป็นการแสดงความรู้สึกที่ดีด้วยครับ ก็อยากให้ทุกคนกอดกันไว้นะครับ กอดคุณพ่อคุณแม่ กอดพี่น้อง กอดคนที่เรารักครับ อยากกอดสิงโตให้หายหนาวครับ ก็มากอดเลย
ได้ยินชัดไหมคะชะนีเก้งกวางทั้งหลาย มายา แล้วดีเจพุทธล่ะคะ หาอะไรคลายหนาวดี
เราก็คงจะกอดเขาแน่นๆเฮ้ยแน่นอกแล้วเดี๋ยวเขายกออก เอาแน่นพอดีพอดีดีกว่า เคยกอดใครแน่นๆไหม เคยกอดพิธีกรผู้ชายด้วยกันเอง คือมันต้องแบบว่าเป็นถ่ายรายการอะไรเงี้ย แล้วก็เขาให้กอดกันอะไรเงี้ยก็กอดแบบผมกอดกันแน่นมาก
อุ๊ย อยากกอดมั่งจัง คงจะหายหนาวเป็นปลิดทิ้ง มายา ส่วนสาวบุ๋มก็มีวิธีคลายหนาวของคนเพิ่งอกหักมาเซตให้ฟังค่ะ
กำลังเครียดอยู่เลยอะเพราะว่าเพิ่งเลิกกับแฟนแล้วก็ดันจะเข้าหน้าหนาวด้วยนะคะ มันเป็นความทรมานอย่างหนึ่งในชีวิตนะคะว่าจะทำอย่างไรที่จะทำให้เราไม่หนาวได้กำลังคิดว่าคงจะต้องก่อกองไฟคนเดียวโรแมนติกไปเรื่อยๆเหล้าก็ไม่กินบุหรี่ก็ไม่สูบ เที่ยวดึกๆก็ไม่เที่ยวนอนอ่านการ์ตูนแล้วกันค่ะคงทำอะไรมากไม่ได้มากกว่านี้นะคะ แต่ก็ที่สำคัญก็คือผมเชื่อว่าการอยู่กับครอบครัวก็คงทำให้อบอุ่นมากเพียงพอ
ก็รีบๆหาหนุ่มคนใหม่มาแทนเร็วๆสิคะ จะได้ช่วยคลายหนาวทันหน้าหนาวปีนี้ไงคะ ว้าว มายา แล้วสาวเจี๊ยบล่ะ หาอะไรคลายหนาวดี
อุ๊ยตายแล้วคนข้างกายพอดีตัวแบบใหญ่ด้วยนะคะ ก็อบอุ่นนะเนาะกอดเลยค่ะ หายหนาวแน่นอนเลยค่ะ happy อบอุ่นค่ะ happy อบอุ่นค่ะ
โหยอิจฉาอิจฉาตาลุกเป็นไฟ หนีไปหาคนมากอดให้คลายหนาวบ้างดีกว่า บาย